สวัสดีครับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับผม Best leo นะฮะ แล้วพอดีวันนี้ผมสอน ทำกล่องเก็บของแบบ speed นะฮะหรือเรียกง่ายๆว่าแบบเทอร์โบเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูแบบธรรมดากันเลยนะฮะ แบบธรรมดานะฮะ ลงไปทีละบล็อกนะฮะแบบอันนี้เป็นแบบเทอร์โบนะฮะ เป็นไงฮะเร็วไหมฮะ เราไปสู่ช่วง ขั้นตอนการทำเลยดีกว่านะ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมคือ cobblestone หรือท่อส่งนะฮะ แล้วก็กล่อง สมบัตินะหีบนะ แค่นี้แหละฮะ แล้วก็ วาง cobblestone ไว้หนึ่งอันนะฮะ แล้วก็ทำโค้งเข้ามาแล้วลากมาอย่างนี้นะฮะ ให้ตูด cobble มันไปอย่างนี้นะฮะ นี่ฮะ ก็ชี้เข้าอันนี้นะ หรือเราจะลากตรงมาเลยก็ได้นะฮะ นี่แล้วเราจะลากตรงมาเลยก็ได้นะฮะ แล้วเราก็วางกล่องไว้ข้างบนนะ ถ้าอันเดียวมันจะดูดได้ทีละบล็อกนะฮะ ถ้าเราวางสองอันนี้จะดูดได้ทีละสองบล็อกนะฮะ ไม่เชื่อลองดูเลยนะ เป็นไงฮะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วง่ายๆฮะท่อ ที่ดูดไอเทมแบบ speed นะฮะเก็บของรวดเร็วทันใจนะฮะ สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ สวัสดีครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามด้วยนะฮะ